สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World กับผมเจษอีกแล้วนะครับ จากที่ได้อ่านคอมเมนต์มานะครับ เราได้เห็นหลายคนเลย อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับยานพาหนะต่างๆ รถถังเครื่องบินนะครับ ในสงครามโลก มีตั้งแต่ของฝ่ายเยอรมันนะครับ ไปจนถึงโซเวียตหรือแม้กระทั่งอเมริกาก็ตามเองเนี่ย เห็นคนคอมเมนต์มาแบบนี้นะครับ เราก็จะจัดให้ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คลิปแรกเนี่ยเราประเดิมกันด้วยรถถังของเยอรมันกันดีกว่า สุดยอดเครื่องจักรสังหารของกองทัพเยอรมันนะครับ ที่ฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับได้เกรงกลัวกันเป็นอย่างมาก วันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึงรถถังไทเกอร์กันครับรถถังไทเกอร์นะครับหรือชื่อจริงๆของมันเนี่ยคือ Panzer หก นั่นเอง ซึ่งที่มาของรถถังไทเกอร์เนี่ยนะครับเราต้องย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครับในช่วงที่ถูกเรียกว่าช่วง Interwar นะครับมันคือช่วงกลางระหว่างสองสงครามเนี่ยทางกองทัพเยอรมันเนี่ยนะครับได้เล็งเห็นถึงอนาคตไว้ว่ารถถัง Panzer สี่ ที่ได้รับการออกแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพที่ทัดเทียมหรือว่าด้อยกว่านะครับรถถังของศัตรู เลยมีการวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับว่าให้ออกแบบ Heavy Tank ขึ้นมาหรือรถถังหนักนะครับที่มีเกราะที่หนาเป็นพิเศษแล้วก็อำนาจการโจมตีที่รุนแรงกว่ารถถังคันอื่นๆนะครับผมและในสเปคเนี่ยนะครับต้องมีน้ำหนักถึง สี่สิบห้า ตันเลยทีเดียว มีการสร้าง prototype หรือรุ่นต้นแบบออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าที่ผ่านเข้ารอบมาเนี่ยเหลืออยู่สองเจ้าครับผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับหลังสงครามเริ่มต้นมาแล้วสองปีเนี่ยเฮนเชลนะครับได้ออกแบบรถถังขึ้นมาที่ตอนแรกเนี่ยนะครับมีชื่อว่า วี เค สี่ห้าศูนย์หนึ่ง เอช ครับผมซึ่ง H เนี่ยมาจาก Henschel ส่วนยี่ห้อของคู่แข่งเนี่ยนะครับมีชื่อรุ่นว่า วี เค สี่ห้าศูนย์หนึ่ง พี นะครับซึ่ง P เนี่ยมาจากบริษัท Porsche ครับผมใช่แล้วครับรถ Porsche ที่เห็นวิ่งกันบนท้องถนนในทุกวันนี้แหละแล้วจากการคัดเลือกของคณะกรรมการเนี่ยสรุปว่ารถของ Henschel เนี่ยนะครับผ่านการคัดเลือกแล้วได้ถูกเลือกให้เป็นรถถังหนักที่จะเข้าประจำการในกองทัพเยอรมันนะครับหรือว่าอนาคตเนี่ยที่จะกลายมาเป็นไทเกอร์วันที่เรารู้จักกันนั่นเองโดยที่สุดท้ายแล้วนะครับสเปคของรถถัง วี เค สี่ห้าศูนย์หนึ่ง เอช หรือว่าไทเกอร์หรือไทเกอร์วันเนี่ยพอสร้างออกมาจริงๆแล้วนะครับน้ำหนักของมันเนี่ยได้มากกว่าสเปคที่ตั้งไว้ว่าสี่สิบห้าตันเนี่ยไปถึงห้าสิบสี่ตันเลยครับผมด้วยเกราะนะครับจุดที่มีความหนาสูงสุดเนี่ยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเลยนะพร้อมกับป้อมปืน แปดจุดแปด เซนนะครับผมทำให้รถถังคันนี้นะครับเรียกได้ว่ากลายเป็นตำนานของสนามรบไปเลยเพราะในช่วงต้นของสงครามโลกเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าในยุโรปเนี่ยเยอรมันเนี่ยนะครับเป็นชาติที่สร้างยานเกราะต่างๆออกมาได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดในภูมิภาคแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับรถถังที่ใช้เป็นหลักๆเนี่ยก็คือ Panzer ทรี กับ Panzer โฟร์ ครับผมแต่เมื่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับได้เข้าร่วมสงครามแล้วด้วยเนี่ยรถถัง เอ็ม โฟร์ Sherman ซึ่งเป็นรถถังหลักของสหรัฐเนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพเทียบกับรถถัง Panzer โฟร์ ของเยอรมันได้เลย ทางเยอรมันเนี่ยเลยต้องเร่งผลิตรถถังไทเกอร์ขึ้นมาเพราะว่ารถถังไทเกอร์เนี่ยถ้าจับมันมาหนึ่งหนึ่งกับรถถังเชอร์แมนเนี่ยนะครับรถถังไทเกอร์เนี่ยได้เปรียบกว่าเยอะเพราะว่าเกราะและปืนใหญ่ของรถถังเชอร์แมนเนี่ยสู้ไทเกอร์ไม่ได้เลยภายหลังนะครับเลยมีการดัดแปลงรถถังเชอร์แมนไปในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเสริมเกราะนะครับหรือว่าเปลี่ยนป้อมปืนให้เป็นปืนที่มีประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูงมากขึ้นเช่นนะครับรถถังเชอร์แมนรุ่น เอ็ม สี่ เอ สาม อี สอง นะครับที่มีชื่อว่าเชอร์แมนจัมโบ้หรือจะเป็นเชอร์แมนรุ่น เอ็ม สี่ เอ สาม อี แปด หรือที่เรารู้จักกันในนาม อี ซี แปด นั่นเองนะครับผมแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยการดัดแปลงพวกนี้นะครับก็อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพในการสู้กับรถถัง Panzer โฟร์ รุ่นเล็กเนี่ยได้มากขึ้นก็จริงแต่ว่ามันก็ยังเอารถถังไทเกอร์วันไม่ลงนะครับผมจนถึงประมาณช่วงท้ายสงครามโลกนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับถึงได้ออกแบบแล้วก็สร้างรถถังใหม่ที่สามารถยิงเจาะเกราะรถถังไทเกอร์ได้นะครับเช่นรถถังเชอร์แมนรุ่น Firefly ของอังกฤษนะครับหรือไม่ก็ ที สามสิบสี่ นะครับที่เปลี่ยนป้อมปืนไปเป็น ที สามสิบสี่ แปดสิบห้า ครับผมหรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกานะครับที่ออกรถถังหนักออกมาเหมือนกันนั่นก็คือ เอ็ม ยี่สิบหก Pershing Tank นั่นเองกลับมาพูดกันถึงรถถังไทเกอร์ของเรากันดีกว่าครับทุกคนรถถังไทเกอร์เนี่ยนะครับต้องใช้พลขับถึงห้านายด้วยกันครับนั่นก็คือผบ.รถถังนะครับหนึ่งคนพลปืนหนึ่งนะครับพลบรรจุกระสุนหนึ่งพลขับหนึ่งนะครับแล้วก็พลวิทยุอีกหนึ่งคนครับผมอย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่าเกราะเนี่ยมันหนาตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรซึ่งเรียกได้ว่าหนามากๆนะครับในยุคนั้นเนี่ยเป็นเกราะที่หนาสุดๆไปเลยเครื่องยนต์ของมันเนี่ยนะครับเป็นเครื่อง สิบสอง สูบเมบักนะครับหรือว่ารหัสของมันเนี่ยคือ เอช แอล สองสามศูนย์ พี สี่สิบห้า เครื่อง gasoline engine ครับผมซึ่งสร้างแรงม้ากับไอ้รถถัง ห้าสิบห้า ตันเนี่ยได้ถึง หกร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยนะครับแต่ด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะเหลือเกินเนี่ยความเร็วมันนะครับสูงสุดเนี่ยเลยเหลือได้แค่ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองส่วนปืนนะครับอย่างที่เราได้บอกไปว่าปืนใหญ่ในป้อมเนี่ยมันเป็นปืน แปดจุดแปด เซนติเมตรนะครับที่เรียกได้ว่ามีอำนาจทำลายล้างรถถังได้แทบจะทุกคันในสมรภูมิเลยนะแล้วยังมี เอ็ม จี อีกสองกระบอกนะครับซึ่ง เอ็ม จี เนี่ยมันอาจจะเป็น เอ็ม จี สามสิบสี่ หรือว่า เอ็ม จี สี่สิบสอง ก็ได้แล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันว่าจะเอาอะไรมาใส่นะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยนะครับไอ้รถถังคันนี้มันยังมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งคือการปล่อยม่านควันครับผมมันสามารถยิง smoke barrage นะครับในการพรางตัวหรือว่าใช้สำหรับการถอยหนีออกจากการต่อสู้นะครับผมซึ่งรถถังไทเกอร์เนี่ยได้มีการปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยในทะเลทรายตุนิเซียครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง สร้างความตื่นตระหนกให้กับกองทัพอังกฤษเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะอังกฤษเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นชาติที่มีรถถังทัดเทียมกับเยอรมันที่สุดในแถวๆนั้นแล้วแหละเช่นรถถังวาเลนไทน์หรือรถถัง เอ สิบ นะครับผมมันพอฟัดกับรถถัง Panzer โฟร์ ใช่ไหมครับแต่พอรถถัง Panzer หก หรือว่า Tiger วันโผล่มาเนี่ยมันกลายเป็นมวยคนละไซส์ไปแล้วครับแล้ว Tiger วันเนี่ยนะครับได้ถูกใช้อย่างแพร่หลายในทั่วทุกสมรภูมิเลยไม่ว่าจะเป็นอิตาลีนอร์มังดีหรือว่าจะเป็นฝั่งตะวันออกนะครับที่สู้กับพวกโซเวียตเนี่ยโดยที่จำนวน Tiger วันทั้งหมดที่ได้ถูกผลิตมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบสอง จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คันครับผมถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับแต่ว่าด้วยทรัพยากรของเยอรมันที่มันมีร่อยหรอลงทุกปีทุกปีเนี่ยรถถังไทเกอร์เนี่ยนะครับมันเป็นรถถังที่ต้องใช้เหล็กจำนวนมากนะในการสร้างเพราะว่าด้วยน้ำหนัก ห้าสิบห้า ตันนะเนาะแล้วมาพูดถึงข้อเสียมันกันบ้างครับว่าทำไมรถถังไทเกอร์เนี่ยโอ้ฟังดูอาจจะแบบแข็งแกร่งทนทานไม่มีอะไรจะมาทัดเทียมได้เนี่ยนะครับมันมีข้อเสียข้อด้อยอยู่เนี่ยสามข้อด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งนะครับอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อกี้เนี่ยว่ากว่าจะสร้างได้คันหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากเลยนะครับและช่วงปลายสงครามทรัพยากรของเยอรมันก็แทบจะไม่มีเลยนะครับผมกับสองนะครับตอนที่มันเนี่ยได้ถูกใช้ในการบุกรัสเซียนะครับเมื่อถึงหน้าหนาวเนี่ยนะครับโคลนที่มันติดอยู่ระหว่างล้อที่มันสลับกันเป็นฟันปลาเนี่ยจากที่มันควรจะเป็นข้อดีในการเพิ่มแรงขับเคลื่อนใช่ไหมครับมันกลับกลายเป็นข้อเสียเพราะว่าพออากาศหนาวเนี่ยน้ำแข็งมันเริ่มจะเกาะนะครับผมทำให้ดินที่มันติดอยู่ระหว่างล้อเนี่ยเกิดกลายเป็นน้ำแข็งขึ้นมาเลยทำให้รถถังเนี่ยนะครับขยับไม่ได้คือจะเคลื่อนที่ทีนึงเนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องยาวเลยครับต้องมาอุ่นเครื่องแล้วก็ไล่เอาดินออกนะครับส่วนข้อสามเนี่ยนะครับเราอาจจะได้เห็นกันในหนังบ่อยแล้วซึ่งมันก็เป็นความจริงนะเพราะความเชื่องช้าของมันเนี่ยนะครับที่มีความเร็วเพียงแค่ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นความเร็วสูงสุดเนี่ยทำให้การเคลื่อนที่ของมันเนี่ยนะครับแพ้รถถังศัตรูเช่นรถถังเชอร์แมนหรือว่ารถถัง ที สามสิบสี่ แล้วถึงเกราะรอบๆด้านมันเนี่ยนะครับจะแข็งแกร่งก็จริงแต่เกราะด้านหลังมันเนี่ยเรียกได้ว่าบางมากๆเลยครับถ้าเกิดรถถังศัตรูเนี่ยใช้ความเร็วที่เป็นต่อนะอ้อมไปด้านหลังรถถังไทเกอร์ได้แล้วก็ยิงตรงด้านหลังที่เป็นส่วนที่เครื่องยนต์อยู่นะครับผมก็สามารถทำให้รถถังไทเกอร์นั้นเจ๊งได้เหมือนกันครับนอกจากรถถังไทเกอร์วันที่เราเรียกกันว่ารถถังไทเกอร์แล้วเนี่ยมันยังมี Heavy Tank อีกรุ่นนะครับนั่นก็คือรถถังไทเกอร์ทูหรือว่า King Tiger นั่นเองครับแต่ว่าไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับเราค่อยมาพูดกันถึง King Tiger วันนี้ผมก็ขอจบเรื่องราวของไทเกอร์วันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมหากชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับวันนี้ผมเจต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ